ฟุตบอลชายทีมชาติไทยจะลงสนามวันนี้เจอกับทีมชาติสปป.ลาว เป็นการอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนนี้เกมที่สองก็แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็เข้าสัญญาณผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาซึ่งเกมนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะอิชิเองล่าสุดพาทีมเสมอเลบานอนมาศูนย์ต่อศูนย์ก็อาจจะโดนวิจารณ์จากแฟนบอลบางกลุ่มเหมือนกันในมองว่าน่าจะเล่นได้สนุกแล้วก็เร้าใจมากกว่านี้แต่ว่าจริงๆในมุมของผมเองก็มองว่ามันเป็นนักเตะในเจเนอเรชันใหม่หลายคนที่ลงสนามมาประสบการณ์ในลีกเยอะแต่ประสบการณ์ทีมชาติมันน้อยอยู่ก็ทำให้อาจจะยังเกรงๆอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรผมมองว่าเป็นเกมที่เอาไว้ใช้ต่อยอดกับการเล่นอาเซียนคัพได้ซึ่งจากที่ไปดูซ้อมเมื่อวานผมก็มองว่าเกมนี้อิชิอิมีโอกาสจะเปลี่ยนนักเตะแทบยกชุดเหมือนกันเพราะว่าเกมแรกเนี่ยเราก็เห็น วิธีการเล่นของนักเตะหลายคนแล้วผมว่าเกมนี้อาจจะเปลี่ยนแทบยกชุดอาจจะมีแค่นิติพงษ์เสรานนท์นะฮะที่ได้ลงสนามต่อเนื่องเพราะว่ามิเกลสันเนี่ยเจ็บส่วนรายอื่นอาจจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไว้ใช้นะครับเป็นบันไดในการต่อยอดสู่อาเซียนคัพต่อไปเพราะชุดนี้ผมว่าประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชุดที่ได้ลุยศึกอาเซียนคัพถ้าใครผ่านเกณฑ์ไปก็ติดตามกันแล้วกันสำหรับเกมนี้ส่วนทางทีมชาติลาวก็ฮาฮยอกจุนนะครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมก็เพิ่งเข้ามาคุมลาวได้ประมาณสักสองเดือนแล้วก็มีเวลาในการเตรียมทีมซ้อมยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าผลงานล่าสุดกับมาเลเซียถือว่าภาพรวมใช้ได้แพ้ไปก็จริงแต่แพ้แค่หนึ่งต่อสามลาวเนี่ยไม่มีเกมระดับนานาชาติอย่างเป็นทางการมาหนึ่งปีนะถ้าเราย้อนไปก่อนจะเจอกับทางมาเลเซียที่แพ้สเตเดียมเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกมนี้ผมบอกเลยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของไทยมีดาวรุ่งค่อนข้างเยอะเลยนะฮะที่ผมไปดูที่สนามมาร่างกายนักเตะบางคนอาจจะยังดูเป็นเยาวชนเสียด้วยซ้ำเลยนะฮะแต่ว่าตัวหลักในชุดนี้ก็มีอย่างบุญจันทร์บุญกองครับซึ่งเล่นอยู่กับทางสวายริงในลีกของกัมพูชาก็พร้อมลงกองหน้ามีกีดาวรสุวรรณีกองหน้าจากชานเอฟซีหรือว่ายังเอเลเฟนปีเตอร์พันธวงศ์ดาวรุ่งจาก เอสรา เอฟซีรวมไปถึงพุทธไซโคเจริญเคยเล่นกับทางนครปฐมด้วยแล้วก็สมุทรปราการซิตี้ตอนนี้เล่นกับทีมในไทยลีกสามอยู่อย่างทัพหลวงยูไนเต็ดการเจอกันสามเกมหลังสุดไทยชนะลาวสองเสมอหนึ่งแต่เกมที่เสมอคือเกมล่าสุดครับอาเซียนคัพสองพันสิบไทยเสมอสองต่อสองก็เกมนั้นโอ้โหไทยโดนทัวร์ลงยับเลยเพราะว่าวิธีการเล่นต่างๆมันดู มันดูไม่ใช่ไทยจริงๆแต่เกมนี้ผมบอกเลยเราประมาทไม่ได้เพราะเราเองก็เจอทีมจากอาเซียนเขาก็หวังแหละที่จะสร้างเซอร์ไพรส์เพราะนี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีธนงสกอร์ในเกมนี้ผมมองว่าไทยยังคงเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทั้งในแง่ของคุณภาพนักเตะทั้งในแง่ของความเข้าใจแล้วก็ในแง่ของการเล่นในบ้านฉะนั้นไทยคงเปิดเกมรุกเยอะถ้าประตูแรกมาเร็วอาจจะไหลเหมือนกันแต่ต้องดูว่าตัวจริงของไทยในชุดนี้จะเป็นใคร ก็ฟันธงนะครับไทยน่าชนะไปได้สบายๆสกอร์ สี่ต่อศูนย์เนี่ย
ฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้ช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของนักรบข้าวเหนียวทีมชาติสปป.ลาวทีมอันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดของโลกมาร่วมเชียร์ไทยให้กึกก้องชวนคนไทยทั้งประเทศร่วมส่งใจเชียร์วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนทีมชาติไทยปะทะทีมชาติสปป.ลาวตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดสนับสนุนโดย
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ